เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโอ้ย แหมอันนี้มันจะลัดขั้นตอนกันไปหรือเปล่า คุณจะพอใจหรือเปล่าถ้าผมจะสอนวิธีนี้ให้คุณเลยตอนนี้
โอ้ยคุณจะสอนอะไรให้ผมเนี่ย
ก็คือคนเราเนี่ย มันก็ต้องอยากได้ยศสูงหรือเปล่าครับ ถ้าเล่นเกมแบบนี้
โอ้ยผมกำลังรอคำนี้อยู่เลยครับ
โอ้โหใช่ไหม เอางี้ให้คุณเปลี่ยนเป็นที่นั่งคนขับ control 1ครับผมเอา อันนี้คือวิธีแบบวิถีชาวบ้านใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ให้คุณกด E ครับผม
โอเคครับ
จากนั้นให้คุณกดคลิก กดคลิกคลิกขวาที่ช่องอะไรก็ได้ครับผม ที่มันจะมีปิโตกับไอ้น้ำมันดีเซลอะครับ
อ่าครับ
หลังจากนั้นกด Submit all to stockpile ครับผม
โอเคครับ submit all to
ใช่ครับ ใช่ไหม เอา เฮ้ ใช่แล้วครับผมทำถูกต้องแล้วจากนั้นมันจะมีเด้งขึ้นมาครับผม ที่จะสามารถคอมเมนต์ให้ได้ ซึ่งผมจะกดให้นะครับ ได้กี่คนครับเนี่ย
โอ้ยมีคนให้ผมสองคนแล้ว
นี่แหละครับ วิธีการ เอาหน้าครับในเกมนี้ เอ้ยไม่ใช่เรียกว่า ทำความดีความชอบครับ
อ๋อแล้วเราก็แบบทำความดีความชอบให้ได้พอเราก็จะได้เลื่อนยศเหรอครับ
ถูกต้องแล้วครับผม จากนั้นเราขึ้นรถต่อเลย เราจะเดินทางไปที่ ไอ้เฟืองต่อเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าอะไรนะน็อต เฮ้ย
อันที่โรดเทคมีโฮม
นั่นแหละนั่นแหละ
to the face I belong
อุ้ย
West Virginia
อุ้ย คุณเห็นนี่ไหมครับผม
อ่าเอิ่ม มันรูปร่างเหมือนกองขยะเลยอะครับ
แหมคุณอาจเห็นเป็นกองขยะแต่ถ้า โอ้โหคุณลองกด E ดูครับ
อุ้ยอะไรเนี่ย3,000
อุ้ย 3,400เราไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะครับเนี่ยเอาจริงๆละ แหมอุ้ยตรงนี้
ก็คือแบบ เหมือนมีทุกอย่างมาแบบรองรับไปให้เราอยู่แล้วเหรอครับ
เอางี้นี่ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าคุณอยากจะฟาร์มหรือเปล่า
โอ้ยมีของให้ตรงหน้าผมจะไปฟาร์มทำไมอ่ะ
แหมแต่นี่มันคลิปตัวเรียวนะคุณต้องเล่นตามสคริปต์ละมาขึ้นรถมา
โอเคครับ
<laughs> ไป ครับเราใกล้ถึง เฮ้ย ถ้าเราเจอกล่องให้คุณพึงระลึกไว้เสมอนะครับว่าเราต้องลองเช็คกล่องดูแม่งของสวะ เอางี้นะครับผมถ้าคุณเนี่ยเปิดกล่องมาแล้วมันไม่มีอะไรคุณต้องทำยังไงรู้ไหมครับ
อ้าว ทำยังไงครับ
ไม่ทนไม่ได้วะ ครับผมจะสาธิตให้ดู ดูต้องเป็นรถถังอย่างเดียววะ อุ้ย ไม่แตก โอเคเอาเป็นว่าคุณลืมไปเถอะครับ
นี่ นี่เรากำลังพยายามทำลายทรัพย์สินสาธารณะอยู่ไหมเนี่ยครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับผมแค่อยากขับรถชนกล่องเฉยๆเพราะว่าผมแบบผมกลัวจะมีอุบัติเหตุไงแล้วมันชนกล่องพังผมเลยช่วยเช็คความแข็งแรงให้
อ๋อ
อืม เฮ้ยแต่ผมลืมเช็คเลยอ่ะคุณ ปกติก่อน
เฮ้ยอะไรครับ
คุณจะมาฟาร์มคุณต้องเช็คนะว่ามันมีของเหลือหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่ขับมาดุมๆแบบเนี้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้ขุมทรัพย์กว่าอีก
อ๋อ
เราเดินเข้ามาครับผม แล้วก็โดดขึ้นมาแล้วกด E ครับ คุณเห็นไหมครับว่ามันหน้าตาเหมือนสิ่งที่เรากำลังตามหากันเลย
โอ้ย ใช่ครับเหมือนเรากำลังตามหาสิ่งที่มันเรียกว่าน็อตอยู่เลย
เออ เออเป็นว่า ไม่ได้ครับขึ้นรถมาเลยครับผมแหม
โอ้โห
ทำไมถึงเป็นคลิป tutorial นะครับเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมว่าเขาจอดรถได้แย่มเลยครับคนนี้เนี่ยทำไมเขาจอดทิ้งแบบนี้เนี่ย
เออจริงเลยครับ
แหมเขาจะ เรียนรู้เราไว้บ้างนะครับเนี่ย มีที่กดอัตโนมัติด้วย
อือหือ
เดี๋ยวครับคุณลองกดลงมาลงมาดูครับผม แล้วคุณลองเดิน
นี่ ผมยังต้องทำอะไรอยู่ไหมเนี่ยครับ
<laughs> คุณลองเดินเข้ามาใกล้ๆดูครับแล้วกด E ครับผมเหมือนเดิมเลยแล้วคุณลองดูครับว่ามันมีอยู่กี่อัน
อ่าโอเคครับ
แหม
อืม
ตรงนี้มีไหมเอ่ยโอ้ยตรงนี้ไม่มีมีแค่อันเดียว ว่าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
ไม่ได้ครับเดี๋ยว
เราก็ทำท่าขุดไหมครับคุณวินเราก็ทำท่าขุดแล้วแบบเราก็ค่อยตัดคลิปไปตอนที่แบบ
เออใช่ไหม เออใช่ไหมใช่ไหม
เราแบบเอาอันเนี้ยออกมา600อันนะครับ
เออผมว่า น่าจะหาใช้ได้นะเอาเป็นว่าเราตีเลยครับผม
น่าจะหาใช้ได้ครับ
เอาผมคุณถือค้อนขึ้นมาครับให้คุณเปลี่ยนเป็นค้อนที่คุณเนี่ยถูกต้องแล้วครับ
อ่าอ่า
ผมกดคลิกเลยครับผม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ มันขุดไม่ได้ครับผม
อืมมันบอกว่าต้องการแบบเครื่องมืออย่างอื่นนะครับ
แหม่
แหม่มันก็โชคร้ายอย่างเลยครับเหมือนเราจะต้องตัดคลิปแล้วอะ
แหม ต้องอัดใหม่เลยครับผม
เหมือนเราต้องแบบทำท่าตอกนะครับแล้วก็เราก็แบบ
ทำใช่ไหมใช่ไหม
เราก็เดินไปหยิบมา600อันนะครับ
เออ แล้วคนดูเขาจะไม่ด่าเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่รู้ครับเรา
ใช่ไหม
เขาไม่รู้
เออยังไง อันนี้คือท่าขุดนะครับผมเราต้อง นี่
อ่า
ซึ่งไอ้น็อตเนี่ยครับผมมันค่อนข้างที่จะหนักเลยครับ หยิบมา2 stack นี่คือ500%แล้วครับผม
อ๋อ
อุ้ยจะพันแล้วอะ แต่ว่าเราสอนวิธีการขุดผิดให้คนอื่นแบบนี้เขาจะไม่ว่าอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยเขาก็คงเข้าใจเราแหละครับว่าแบบเราก็ต่อเข้าไปแล้วแบบเดี๋ยวมันก็เข้าตัวเราเอง
อืม เนี่ย ก็ตอบแต่ว่ามันบอกว่าแบบอีกอุปกรณ์หนึ่งผมว่าต้องใช้เสก hammer ครับผมเอาเป็นว่าผมแอบวงเล็บให้แล้วกันแอบแบบเติมข้อความให้น่าจะเข้าใจตรงกันแหละ
อืมก็ค่อนข้างจะเป็นไอเดียที่ดีเลยครับ
นะครับแล้วคุณก็กด E ครับผมเปิดรถเลยแล้วก็
อ่า
จากนั้นมีเท่านี้ผมว่าน่ายังไม่เพียงพอนะครับ ให้เรา
อันนี้ยังไม่พออีกเลยครับ
โอ้ยไม่พอหรอกครับผมโอเคครับผมคุณจำไอ้ถังที่เราเปิดดูตอนเข้ามาได้ไหมครับ
อ่ะจำได้ครับ
อืม ก็คือเมื่อกี้เราขุดไปเราเหนื่อยมากใช่ไหมครับคุณติวเตอร์
อืมใช่ผมเรานั่งขุดกันอยู่ประมาณ20กว่านาทีเลยป่ะครับ
แล้วมันก็แบบไม่ใช่แบบขุดง่ายๆอะครับผมคนเราก็ต้อง นี่อ่ะเดี๋ยวผมให้คุณลองทำเองดีกว่าเพราะว่า เผื่อแบบคนอื่นเขาจะได้รู้ด้วย ให้คุณแบบ เดินมาที่รถเลยครับมาที่นั่งคนขับครับผม
โอเคครับ
ขึ้นเลยครับแล้วกด control หนึ่งครับผม ใช่แล้วก็กด E ครับ มันจะเป็นเปิดออกมาเป็น 4,300 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้คุณกด คลิกขวาครับ แล้วมันจะมีแบบไอ้ multiply อยู่ครับผมให้คุณลองกดดูครับ
เออมันบอกว่าaccess is not grant for the stockpile ครับแบบมันบอกเราไม่ได้เอารับอนุญาต
อ๋อ ไหนผมลองดูหน่อยไหมครับ
นี่ครับ
อุ้ย ไม่ได้แฮะ งั้น เราลอง ดูดมือได้ไหมครับอุ้ยดูดมือก็ไม่ได้ด้วย แหม่
แม่
แต่ก่อนมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยผมว่าผมชักจะเริ่มแก่ละผมต้องไปอัปเดตองค์ความรู้ตัวเองใหม่แล้วสิ
โอ้โห
อืมนี่มันค่อนข้างจะแย่เลยนะครับเนี่ย ดูดสดเลยครับผมที่เดิมเลยครับ มันก็จะหนักๆหน่อย
โอ้แล้วก็นั่งดูสดจากตรงนี้เลยอะครับ
เอ้ยเราขุดครับผมเราขุด
อ๋อเออเราขุดเราก็นั่งขุดอยู่ตรงนี้กันใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็อาจจะนานหน่อยครับผม หมายแต่ผมคิดว่าถ้าเราเอา C4 มาแปะสักสองสามลูกน่าจะพังนะครับน่าจะจุด
อ๋อ
ได้ เออแต่มันเป็นของเพื่อนร่วมทีมมันอันนี้ไม่ได้
อุ้ยผมเหนื่อยคุณวินผมเหนื่อย
<coughs> เอ้ย <coughs> แต่ปกตินะครับถ้าจะมาฟาร์มเนี่ยควรเอาศึก hammer มาด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือ
อ๋อ
มันจะขุดไวขึ้นครับแต่ว่า เพื่อนร่วมทีมเรานี่แย่มากเลยนะครับผมไม่ยอมทำเอาไว้เลยอะ
เออจริงเลยครับ ทีนี้ใครจะมาขุดอันนี้ได้เนี่ย
ไม่เรา เราอุตส่าห์จะมาฟาร์มให้ทีมแต่ว่า เออไม่มีใครทำไว้เลยเนาะ อ่ะครับผมขึ้นรถมาเลยครับ เฮ้ย โรง refine มันจะมีนี่นะครับผมเรียกว่าโรง refine นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะเปลี่ยนให้ จาก อันแตกกลายเป็นอันที่ใช้ได้ครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่อันนี้นะครับผม อันนี้มัน กลั่นน้ำมัน ใครมันกลั่นน้ำมันแถวนี้วะ ตรงนี้มีโรงน้ำมัน <laughs> ฮะ เอ้ยมันขนมาไกลอยู่นะ ใช่ไหม เออเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจหรอกครับผม อันนี้มันของกิวอยู่นะครับ
อ๋อ เขาเอาไว้เตรียมใช้แบบรอกำลังพลเข้ามาแถวนี้ด้วยเหรอครับ
ผมว่าน่าอาจเป็นไปได้ครับผม จากนั้นเราก็จะขับไปคุณจำไอ้รูปค้อนได้ไหมครับ ที่ผมบอกให้คุณดูอะครับ
อืมจำได้ครับ
ใช่แล้วครับไอ้รูปค้อนนั่นคือโรง refine ครับผมมันเป็นที่แบบเอาไว้แบบ กลั่นให้มันบริสุทธิ์นะครับผม
อ๋อ
ซึ่งเราก็จะขับกลับไปที่เดิมเลย แล้วตอนนี้คุณก็ต้องตัด airtime ให้ผมด้วย
เออ เออไปหาชนใครสักชนใครสักคน ไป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 หารถหารถหารถชนใส่มัน
หาจุดเกิดแล้วคุณ
เออ
อุ๊ย
ที่คุณภูมิ
อะไรครับเนี่ย
โย่ fuck dude
โอ้ยแต่เขายศสูงของคุณนะครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เขาบีบแตรให้คุณด้วยอ่ะคือเขาไม่เอาเรื่อง
โอ้โหเฮ้ยคุณวินจะไปยอมมันทำไมอ่ะคุณวินตักขับตามไปเร็วบีบแตรใส่มัน
<laughs> โอ้ยไม่ได้คุณอุ๊ย เกือบแล้วครับเนี่ยถ้าผมไม่หักหลบให้เนี่ย
ทำไมเราต้องเป็นคนหลบให้เขาอะครับทำไมเขา
ใช่ไหมครับทำไมเราไม่ขับ
ไม่ใช่คนหลบให้เราอะ
ทำไมเราไม่ขับกลางเลยเหมือนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ นี่ถึงอ๋อนี่ถึงเมืองแล้วครับผม เราต้องขับมาที่โรง refine ที่ผมบอกคุณไปครับ นี่ นะครับผมจะสอนคุณก่อนเลยนะครับ ก็คือเมื่อคุณมาถึงครับ ถ้าคุณเป็นคนขับให้คุณกด E ครับผม แล้วมันจะเป็นการเปิด Inventory ขึ้นมา
อ่า
แล้วคุณเนี่ยสามารถ และคุณเนี่ยให้มองไปที่รูปน็อต ที่มันเป็นรูปได้แค่อันเดียวครับ20 ต่อ 1ครับผมให้คุณลองลงมาดูก่อนก็ได้ครับ แต่เหมือนกันครับผมกดตัว E ครับ
อ่า
มันจะเป็น20 ต่อ 1ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าคุณมีคุณลองหยิบน็อตออกมาสัก1 stack ออกก็ได้ครับ จากรถครับผม
เอ๊ะ
มันต้องตรงท้ายรถหรือมันก็ตรงประตูครับ
อ๋อ
นี่ถือว่าเป็นการสอน tutorial ที่ดีมาก แต่เดียวก็โคตรหนักแล้วครับผม นี่ครับ
แล้วผมก็ทำการแบบแลกเลยอะครับ
ใช่ครับ ให้กด submit all ครับผม เพราะว่ามันจะเร็วๆครับ เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วมันจะกลั่นค่อนข้างนานเลยครับผม ซึ่งแล้วถังเรามาใช้เท่าไหร่คุณจำได้ไหมครับ
เอ่ม มันใช้เท่าไหร่อะครับ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผมเลยถามแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปดูใหม่ก็ได้ครับผมไม่เป็นไรครับ
มันประมาณ
น่าจะกลั่นนานอยู่ครับผม
อ๋อ